ค่ะชื่ออะไรคะ
บุญนำโทรัตน์ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
เซ็นสัญญาบินครับ
โอเคก็วันนี้พี่ไปงานอะไรคะ
ผลิตเครื่องจักรครับ
ไปโรงงานใช่ไหมคะ
ครับ
โรงงานชื่ออะไรคะ
จงยี่ครับ
ผลิตเครื่องจักรเนาะ พี่ไปอยู่โรงงานนี้กี่ปีแล้วคะ
12 ปีแล้วครับ
12 ปีแต่ว่าวันนี้ที่พี่จะกลับไปได้อีกรอบหนึ่งก็คือทางนายจ้างเขาเรียกตัวเนาะแล้วก็ให้มาเดินเรื่องกับบริษัทบิ๊กวันใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ก็เลยได้กลับไปอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
โรงงานนี้อยู่เขตไหนคะพี่
นานโถครับ
เงินเดือนดีไหมคะพี่ได้เดือนละเท่าไหร่คะ
30,000 กว่าบาทนะครับ
โอทีต่อเดือนมีกี่ชั่วโมงคะ
80 ชั่วโมง
80 ชั่วโมงถ้ามีเยอะๆก็80 ชั่วโมง
ครับ
ถ้าทั่วไปก็
100 อยู่ครับ
60 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ครับ
เงินเดือนเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่คะพี่
30,000 กว่าบาทนะครับ
30,000 กว่าบาทถ้ามีโอทีได้เท่าไหร่คะ
ครับ 40,000 กว่าครับ
40,000 กว่าบาทนะคะ ได้ส่งกลับมาให้ที่บ้านประมาณเท่าไหร่คะเดือนหนึ่งค่ะ
20,000 หรือ 30,000
ประมาณ20,000 ถึง 30,000 บาทนะคะ
ครับ
ทางโรงงานเขามีอาหารให้ไหมคะ
ให้ครับ
มีให้วันละกี่มื้อคะ
2 มื้อครับ
มื้อไหนบ้างคะ
มื้อเที่ยงครับมื้อตอนเย็นครับ
มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะคะ พักในโรงงานหรือว่านอกโรงงานคะ
นอกโรงงานครับ
นอกโรงงานแล้วต้องปั่นจักรยานมาทำงานเองใช่ไหมคะ
ครับ
ที่นอนเป็นยังไงคะพี่เป็นเตียงสองชั้นหรือว่ายังไง
เตียงสองชั้นครับ
นอนห้องแอร์หรือห้องพัดลมคะ
อันนี้พัดลมน้ำแอร์ก็ต้องเติมช่วยกันเติม
อ๋อมีทั้งแอร์แล้วก็พัดลมนะ
ครับ
โอเควันนี้พี่ก็กลับไปทำงานเป็น คนงาน12 ปีเนาะ
ครับ
ก็มาเดินเรื่องกับบริษัทบิ๊กวันนะคะ
ครับ
แล้วบริษัทบิ๊กวันเจ้าหน้าที่เป็นยังไงบ้างคะดูแลดีไหม
ครับ
โอเคจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ไปอบรมที่กรมแรงงานนะคะ
ครับ
จ้ะก็ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
จ้ะก็เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
จ้ะโอเคค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ